สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี เป็นการดูดวงชะตาไพ่ยิปซีให้กับคนเกิดปีมะโรงในเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคม 2564 นี้ คุณปีมะโรง ปัญหาคุณรุมเร้าเข้ามาเยอะจังเลยนะคะ เดือนมีนานี้ ปัญหาคุณรอบด้านเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณ ค่อยๆเจรจาค่อยๆพูดคุยกันเนาะ ปัญหาต่างๆมันต้องพูดคุยอ่ะ ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกัน อย่าใช้อารมณ์นะ เดือนมีนาเนี้ยคุณมะโรง คุณค่อนข้างที่จะหัวเสียกับอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะ เดือนมีนาเนี้ย แต่ถ้าคุณตกลงกันก่อน คุยกันก่อน ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้นะ คุณปีมะโรง อยากจะขอบอกให้คุณตั้งสติคิดให้รอบคอบนะคะ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดเลยเดือนมีนาเนี้ย ขอให้คุณเจรจากันพูดคุยกัน เพราะต่างคนต่างใช้อารมณ์มันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ คุณใช้สติคิดให้รอบคอบ แก้ปัญหาด้วยสตินะ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดเลยเดือนมีนานี้ระมัดระวังหน่อย ปัญหามารอบด้านเลย เจรจากันนะคะ พูดคุยกัน มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ค่อยๆคิด คุณอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดเลย ปัญหามันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่บานปลายไปเปล่าๆเนาะ คุณปีมะโรง เดือนมีนาเนี้ยค่อยๆคุย ค่อยเจรจากัน ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้ค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ คุยได้ สามารถพูดคุยได้ คุณมีความคิดความตั้งใจที่ดี มีความมุ่งมั่นปรารถนาดีกับทุกคน เพราะฉะนั้นคุณคุยนะ มีอะไรพูดคุยก่อน เรื่องงานเนี่ยมีปัญหาหนักแค่ไหนก็ตามให้คุณคุยนะ คุณคุยกันก่อน แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะลงตัวขึ้น และความสำเร็จมันก็จะขึ้นกลับเข้ามา คุณก็จะได้พบกับสิ่งดีงาม ผลตอบแทนอะไรที่คุณรอคอยในงานนี้ที่คุณตกลงกันไม่ได้น่ะ คุณก็จะได้มา แต่คุณต้องเจรจาพูดคุยกันให้ดีนะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา ผลตอบแทนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่ แต่คุณค่อยๆคุยก่อน ถ้าคุณไม่พูดคุยกันใช้อารมณ์มันจะไม่ได้อะไรเลยนะ คุณค่อยๆพูดคุยแล้วคุณจะสำเร็จนะ เงินทองก็จะได้เข้ามา เดือนมีนาเนี่ย ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์นะ จะคุยกันด้วยเหตุผลหรือทำอะไรก็ตามนะด้วยเหตุผลนะ คุณจะมีเงินเข้ามา คุณเป็นขาลุยไง ก็เลยอาจจะต้องใช้อารมณ์หน่อย แต่ว่าคุณหยุดใช้อารมณ์นะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆ คุณจะผ่อนคลายได้เยอะเลย ถ้าเกิดคุณได้เจรจาพูดคุยว่าสิ่งนี้คุณต้องการอะไร หรือว่าเกิดขึ้นปัญหาแบบนี้จะแก้ยังไง คุณแก้ไขก่อน โดยการเจรจาพูดคุยกัน แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะมีความสงบ คุณจะมีความสบายใจขึ้น แล้วเงินทองทั้งหลายก็จะเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดคิดเลย ขอให้คุณพูดคุยก่อน คุณจะตั้งหลักปักฐานได้ในเดือนมีนานี้นะ คุณมีแต่เงินมีเงินปัญหาไม่รู้จะเป็นปัญหาเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องเงิน คุณก็จะแก้ได้ปัญหาเรื่องเงิน คุณก็จะมีเงินเข้ามาปัญหาเรื่องงาน คุณก็คุยก่อนตกลงให้ได้ปัญหาคุณแก้ได้ คุณอย่าไปวิตกกังวล คุณบางทีคุณใช้อารมณ์มากเกินไปไม่ดีนะ บางครั้งคุณก็ต้องยอมทำตามผู้ใหญ่เขาแนะนำบ้าง หรือใช้สติควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้ แล้วคุณจะแก้ไขปัญหาได้ดี เงินทองคุณกำลังมีเข้ามาค่ะ คุณมะโรง คุณไม่ต้องกลัว คุณจะได้เริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆ เงินทองจะเข้ามาทีละเล็กละน้อยก็ตาม แต่คุณได้รับแน่นอนเดือนมีนาเนี่ยคุณจะมีโอกาสดีๆ คุณจะได้สร้างหลักปักฐานที่ดี คุณจะมีฐานะที่ดีขึ้น คุณจะมีความมั่นคงขึ้น ในเดือนมีนานี้นะ ชีวิตคุณ คุณเป็นคนรักอิสระบางทีดื้อรั้นเหมือนกันเนาะ ชอบทำอะไรไม่ปรึกษาใครอ่ะ ชอบทำอะไรโดยที่แบบ รู้ว่ามันเสี่ยงอะไรคุณก็ยังเสี่ยงเนาะ แต่ว่านะ เดือนมีนาเนี่ยขอร้องเลย หยุดใช้อารมณ์ ค่อยๆคิดพิจารณาและตรึกตรองกันให้ดี ปัญหาทุกอย่างที่มันมีอ่ะ คุณพยายามอย่าเพิกเฉยนะ หันไปแก้ไขก่อน แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะได้จบลงด้วยดี ถึงจะมีปัญหาเข้ามา ขอให้คุณพูดคุยเจรจากันตกลงกันให้ดีก่อน อย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์แล้วมันจะเกิดปัญหาใหญ่มากกว่าที่จะได้รับผลดี เพราะฉะนั้นขอให้คุณตั้งสตินะ ได้สิ่งดีๆเข้ามาควบคุมความรู้สึกของคุณให้ได้แบบ สร้างพลังใจให้คุณอะว่าคุณรู้เลยว่าถ้าคุณใช้อารมณ์เนี่ยมันจะเกิดปัญหาแล้วคุณจะไม่มีความสุขเลย คุณจะต้องมารับภาระหนักทีหลังเนี่ย คุณจงแก้ปัญหาก่อนตั้งสติให้ดีแก้ปัญหา แล้วสิ่งที่คุณหวังจะได้มาเงินทองก็จะได้มา สร้างหลักปักฐานได้มีชีวิตที่มีความสุขได้ คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ ค่อยๆตรึกตรองดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา คุณจะมีความสุขในบั้นปลายนะ ในเดือนมีนาเนี่ยเดือนช่วงแรกๆคุณอาจจะมีปัญหาเข้ามารุมเร้าทำให้คุณตกลงอะไรกันไม่ได้ แต่คุณต้องตั้งสติให้ดี และเมื่อคุณตั้งสติได้แก้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ออกไปให้ได้ อย่าเพิกเฉยอย่าทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังนะ ค่อยๆแก้พิจารณาคุยกันปรึกษากันหาทางแก้ให้ได้ แล้วสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆจะเริ่มขึ้น เริ่มเกิดขึ้นกับคุณเงินทองก็จะเข้ามา แม้ความสุขความสำเร็จก็จะมาถึงคุณ คุณจะได้รับเงินได้รับความสุขสบาย ขอให้คุณตั้งสติอย่าใช้อารมณ์นะ ขอให้ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้คุณมีความสุขและมีสติปัญญาอยู่คุณเสมอ ขอให้คุณพบแต่สิ่งที่ดีนะคะ คุณมะโรง